ข่าวด่วนประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติแจ้งเตือนฝนตกหนัก สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรรุ่งพุทธาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามที่ได้ของข่าวสาร การประกาศ จากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก จะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบ แนวโน้มฝน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันจากฝนตกสะสม ที่สถานีโทรมาศ สิบเจ็ด สิงหาคมเมื่อวานนี้มีหนึ่งจังหวัดนะครับ คือบริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ตำบลคอหง สถานีคลองหวะตอนล่าง ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วัดปริมาณน้ำฝนได้ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ ปริมาณฝนสะสม ห้า วันย้อนหลังจากหน่วยงานกรมชลประทาน จึงแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก สรุปสถานการณ์เฝ้าระวัง เมื่อวานนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นบริเวณพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตแนวคันกั้นน้ำ บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท จากฝนที่ตกในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปิง วัง และยม ในช่วงที่ผ่านมา ประกอบกับยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ขอให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังจากฝนตกสะสม รวมถึงคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสองจุดห้า เมตร และอาจจะมากกว่า สองจุดห้า เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ฝน สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากจีน แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ไทยตอนบนมีฝนลดลง ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่าง ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น ไม่ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสองจุดห้า เมตร และอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สองจุดห้า เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย กระทบตั้งแต่ในวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด โดยประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวน ฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคเหนือตามลำดับในระยะแรก หลังจากนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลง จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศา ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศา ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น จากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักหนักมากบางพื้นที่ ตั้งแต่ในวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันกำลังค่อนข้างแรง อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อันดามันตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย รวมถึงประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรืออ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ติดตามอัปเดตบรรยากาศอย่างใกล้ชิด กรมอุตุนิยมวิทยาจึงออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไป สิบแปด พฤศจิกายนในวันนี้ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช สิบเก้า พฤศจิกายน นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ยี่สิบ พฤศจิกายน พัทลุง สงขลา และปัตตานี ส่วนแจ้งเตือนฝนกระทบจากฝนตกหนักตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร สิบแปด พฤศจิกายน บริเวณเพชรบุรี พัทลุง สงขลา ระนอง และพังงา สิบเก้า พฤศจิกายน ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ยี่สิบ พฤศจิกายน นครศรีธรรมราช ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ยี่สิบสาม พฤศจิกายน บริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด กรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ออกประกาศแจ้งเตือน สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งปัจจัยของฝนที่เข้ามาก็จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปด พฤศจิกายน ฝนจะมีตกบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเป็นบางจุดบางพื้นที่ คอนบุรี หนึ่งมิลลิเมตร วิเชียรบุรี ศูนย์จุดแปด หนองบัว สอง หล่มสัก ศูนย์จุดหก ชุมแพ หนึ่งจุดหนึ่ง เชียงคาน ศูนย์จุดเจ็ด เชียงใหม่ หกจุดหก พะเยา สี่จุดห้า เชียงคำ ศูนย์จุดแปด พาน สามจุดสาม เชียงราย สามจุดแปด ท่าขี้เหล็ก สี่จุดสาม บ้านแม่อายหลวง หนึ่งจุดหก ชัยปราการ หนึ่งจุดสี่ เชียงดาว สอง เพชรบุรี หนึ่งจุดสี่ หัวหิน หนึ่งจุดหก ประจวบคีรีขันธ์ เจ็ด ทับสแก เก้าจุดหก บางสะพานน้อย สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ชุมพร เก้าจุดหนึ่ง เกาะสอง สิบเอ็ดจุดสอง หลังสวน สิบเจ็ดจุดสอง ท่าชนะ สิบจุดหนึ่ง สุราษฎร์ธานี สองจุดสอง ขนอม ห้า สิบห้านาฬิกาสิบแปด พฤศจิกายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ แม่ฮ่องสอน สี่จุดสาม ขุนยวม สามจุดสี่ แม่เสรียง หนึ่งจุดสาม ปาย ห้า เชียงดาว หนึ่งจุดสี่ เชียงใหม่ สามจุดสี่ แม่แจ่ม สองจุดห้า บ้านฮงมะค่า สองจุดเจ็ด อมก๋อย หนึ่งจุดห้า ลำปาง สองจุดห้า งาว สี่จุดหก สอง สี่จุดสอง พะเยา สองจุดแปด พาน สองจุดเจ็ด ชัยปราการ สองจุดแปด บ้านแม่ไอหลวง สามจุดแปด เชียงราย สามจุดสี่ ท่าขี้เหล็ก ห้าจุดหก เชียงคำ หนึ่งจุดสอง ปัว ศูนย์จุดหก เทศบาลเมืองน่าน หนึ่งจุดแปด สอง ห้า งาว สามจุดเจ็ด คูขัน สองจุดสาม ตาพระยา หนึ่งจุดสาม สอยดาว หนึ่งจุดเจ็ด กรุงเทพมหานคร สองจุดหนึ่ง กาญจนบุรี หนึ่งจุดหก สวนผึ้ง แปดจุดห้า ราชบุรี เจ็ดจุดหนึ่ง เพชรบุรี สามจุดสี่ หัวหิน สี่จุดแปด ประจวบคีรีขันธ์ เจ็ดจุดสาม ทับสแก หกจุดสาม บางสะพานน้อย แปด ชุมพร สิบสอง เกาะสอง สี่จุดห้า หลังสวน หก ท่าชนะ เจ็ด คุระบุรี ห้าจุดแปด ตะกั่วป่า เก้าจุดสอง พังงา สิบจุดหนึ่ง ภูเก็ต สามจุดแปด กระบี่ หกจุดเจ็ด บ้านสารดาน สี่ ทุ่งใหญ่ แปดจุดเจ็ด บ้านนาสาร สิบจุดห้า ท่าชนะ เจ็ดจุดหก สุราษฎร์ธานี แปดจุดสาม ขนอม แปดจุดหก นครศรีธรรมราช สาม ทุ่งใหญ่ หกจุดแปด ชะอวด สอง ตรัง สี่จุดสาม พัทลุง สองจุดเจ็ด บ้านคีรีวงศ์ ห้า หาดใหญ่ ห้าจุดสาม ปัตตานี สี่จุดสาม ยะลา สิบเอ็ดจุดหนึ่ง และนราธิวาส สองจุดเจ็ด ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยจะมีอากาศแปรปรวนนะครับ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคเหนือตามลำดับ จากนั้นนะครับ ในช่วงที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลง และจะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมแรง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพจากอากาศที่แปรปรวน เกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตร จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้แล้วนะครับ และปกคลุมเวียดนามทางตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วในขณะนี้นะครับ หลังจากนั้นจะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันตอนบน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ ระวังฝนตกหนักไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังแรง อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างและห่างจากฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ส่วนมากบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออก ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณระนอง พังงา ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาตั้งแต่กระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ตรังลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ